โอ้ ปัดจิมมี่พี่น้องเอ้ยเพิ่น บ่แม่นสู่ความรอเพิ่นบ่ได้ดอกนี่
อันนี้ก็ยอมรับไอ้เจ้าสู่เอาไว้แล้ว
<laughs> สู่เพิ่นบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยหน้าหน้าตาดีเนาะ เพิ่นน่ะหน้าตาดี แต่ว่าบ่ Man Nee เป็นคนมารพี่น้องเอ้ยสู่ความ
เพิ่นเขาล้มเก่งไงนะ
โอ้สู่ความมารของบ่แม่นบ่ได้ดอก ใส่เบ็ดกับมารแต่ก้านก็เก่งบ่ Man Nee กสวัสดีเนาะ เอฟ ซี ของ Man Nee โปะเซะบัดสกุลสุคน มื้อนี้เราก็สิมาถามบ่าวซีเพิ่นว่า เพิ่นได้อ่าพินนี่ความรู้สึกเพิ่นจังไดเนาะเราก็ไปถามเพิ่นกันเลยเนาะ
นี่เนาะ
นี่ก็อยู่กับบ่าวซีเนาะมาบ่าวซี
สบายดีพี่น้อง
เออเป็นจังไดอันได้พินนี่ ดีอกดีใจแฮงอยู่บ่ช่วงนี้
พอเชื่อผมดีใจนะ เพิ่นมาแจ้งมาว่าพินมานี่ เต้นไปหาได้วะ
แต่ไปหาได้เห็นอยู่ห้องเพลงโพ้ห้องเพลงลงเลยเนาะ
โอ้ มันแบบ เก็บเฮารอคอยมาในแนวเฮาแบบความตั้งใจนะ
จากเดือนจากเดือน จากเดือน
สี่เดือน
สี่เดือนปอพ่อแม่พี่น้องเลย
คือสิได้สามสามสามสี่เดือนส่งไป คิดว่าสิบ่ได้ได้ปะ
เนาะสามสี่เดือนเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่บ่กับการลงทุนเนาะคุ้มค่าอยู่เนาะกับการลงทุนลงแฮงไปที่แบบบ่ผิดหวังนะ
ฮะ บ่บ่
อ่าบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
อ่า แบบ
ยอด แต่ว่า
เฮ็ดไป
รอคอยว่าพินถ่ายแต่พินเด้รอรุ่นแต่พินมา
นี่ก็โล่งให้เนาะบัดนี้เนาะ
ภาวนาแบบเมื่อเด้พินสิมาวะ
ให้ก็โล่งอกไอ้เนาะโล่งแล้วบัดนี้
วันนี้ก็โอ้สว่างจั่วเลยวันนี้
แต่คล้ายๆคือว่าโอ้
ถ้าจะยอดวิวมันได้วันนี้
ย รอแต่ยอดวิวเนาะบัดนี้เนาะปั้นยอดวิวอย่างเดียว
ถ้าจะยอดวิวได้วันนี้
ตะกี้รอรุ่นอยู่ ของบ่แม่นก็โอ้ยยังเดือนหนึงยังบ่ขึ้นเลยซุมื้อนี้
บ่แม่นเพิ่นก็มาเด้ประมาณจักสองเดือนก็ ฮอดแหละ
ผู้สาว น้องนี่ สาวไอ้นี่สาวสำน้อย <laughs> สาวสำน้อย มานี่
คันว่าเฮาส่งต่อเนื่องก็ประมาณสองเดือนก็ฮอดแหละ
โอ
เฮากรอก้ที่คันเฮากรอกที่อยู่ถือกับว่าซื้อตรงก็สองเดือนก็ฮอดประมาณนี้
อ๋อต้องกรอกต้องกรอกเรื่อยๆป่ะ
บ่เทื่อเดียวส่งจังซี่
เดี๋ยวส่ง
อืมเฮาแบบกรอกเทื่อนึงแล้วก็ส่งส่งเรื่อยๆไป
มันส่งนั่นไหนเด้บาทนี่เนาะพี่น้องเลย
บ่ยากเดี๋ยวสิบอก
บ่แม่นก็ยังบ่จักมันอยากอยากได้ไว้อยู่นี่ก็ที่อยู่
<coughs> ตะกี้อะ ส่งไหนเด้วะ ดึงอีกเส้นออกมาก็บ่เป็นตะกี้ ถามให้ก็บ่เฮ็ดให้เอาแล้ววะ ลงมือเฮ็ดเองโลดนี่
วันนี้เฮ็ดเป็นแล้ววันนี้ เฮ็ดเป็นแล้วโอ้ใครแน่บ่สีเฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเลย
มันก็ค่อยมีประสบการณ์อีกหน่อยนึงเลย
อันบ่สีเฮ็ดเป็นเด้พอบ่แม่นสิได้อันมาให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วบ่เลย
พอได้ ก็พอได้อยู่แต่คันว่าอันกอก
บ่แม่น
ยืนยืนยันรหัสพินนี่ เสียงยอมๆอยู่บ่กล้าเสี่ยงนะ
โอ้รหัสพินนี่ต้องไปหาอันพุ่นแหล้วเนาะ
ไปหาเบาดาว
ไปหาบ่ลาวพุ่นแหล้ว
อาจารย์ใหญ่เพิ่นแน่
อาจารย์ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
คันว่าเฮาเฮ็ดเองบัด
YouTube
มันคือเฮ็ดผิดบัดตึ๊บตัวหนึงบัดเบิดแล้วความหวังเฮา
แม่นแน่เนาะคมบัง สิแหล้ว
อนาคต ตั้งไว้ในอันนั้นเดียวเนาะ
บัดนี้สิปั้นยอดวิวนี่ให้มันหลายขึ้นบ่บัดนี้
ถ้าเดียวเดียวจักสิปั้นจังได๋นะ
ถ้ายอดวิว ใน เฮ็ดเฮ็ดคลิปแบบใดบัดนี้ซุมื้อเฮ็ดแบบเก่านี่บ่หรือว่าจะเฮ็ดแบบใหม่
เก้านี่นะ
อืมบ่อยากเฮ็ดบ่เพลงทางนี่เฮ็ดอยู่บ่เพลง
ความฝันก็อยาก อยากมีนิดหน่อยอยู่เพลงก็อยากมีอยู่เพลงก็
อยากอยากเฮ็ดเพลงพร้อมเนาะเออแต่ว่า
อยากเฮ็ดอยู่ แต่ความสามารถนี่แต่งเพลงให้เป็นกลอนมาเป็นนะ
แต่งเพลงยังบ่ได้เนาะ เออแต่งเพลงยังบ่ได้
ได้แต่กรน่ะกรนั้น บทหกบททองแต่ปสี่ปห้านะ
มีแต่อันนั้นคือว่าง่ายอยู่เนาะบัดกันเขาอันผู้แต่งเพลงเป็นบาด
บัตรผู้แต่งเพลงเป็นเด้
เขาเดียวเนาะ
คือว่าเขาเดียวห้องห้องเป็นเป็น
นั่นแหละ
ย่างไปตามทางถึงห้องเป็น
นั่นแหละคนคนเฮาความสามารถมันแตกต่างกันเนาะพ่อพี่น้อง
คนสามารถคือกัน
บางคนก็ถนัดเฮ็ดคลิปบางคนก็ถนัด ตัดคลิปบางคนก็ถนัดอ่าปล้น
นักป้นเด้ ป้นจี้
เออบางคนก็ถนัดปล้นจี้เออหลายคนคือกันพี่น้องเอ้ยมันแบบความสามารถไผมันบางคนบัด
หลายคนมันคือกันนะนะ ครบสมัครไหนมา
อ่าถนัดเรื่องจอบลอยถนัด ถนัดเรื่อง ถนัดเรื่องเงินอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง
ว่าเรื่องจอบลอยเลยว่าเจ้าของแค่กัน
บ่จอบลอยบ่จอบลอยนั่นจอบลอยแบบว่าขโมยเออเออเมื่อมันจอบลอย
โอ้ เรียกว่าจอบลอย
มันสิจอบลอยนั่นนั่นแบบขโมยนะขโมยเออ
เนี่ยเขานะ
หนูแม่นขโมยแบบว่าขโมยหันขโมยนี่นะพวกคุยความสามารถนะ
ย่านแบบปีนต้นงิ้วบ่
เออยันปีต้นนิ้วโอ้มันบ่ดีดอก
คือว่าอะไรซุมื้อนี้เขาปีนหลายคนก็หลอนเลยงิ้วเลย
ล่อแล้วมันบ่คือนะเอ้ยมันบ่คือแล้วบ่นั่นน่ะ
อ้าวพระเจ้ามันปีนงางอกงางิ้ว ก็หลอนได้หลายคนเลย
แม่นบ่
สบายซุมื้อนี้บ่เจ็บหรอก
นี่สบาย เฮ้น้องเอ้ยประตูนอนอยู่อยู่แม่ตู้แม่ใหญ่
ไอ้ตู้กินข้าวได้ไอ้ตู้มาเนี่ย
กินข้าวแลงกับยังตู้
บ่
บ่มี
โอ้ยได้กิน
<laughs> บ่มี แม่ใหญ่มันเป็นตู้ใหญ่พุ่นน่ะบ่มีพุ่นน่ะ
เสียบท้องอยู่เดี๋ยวนี้
อ่ะเสียบท้องอยู่
แม่เอาไปสอนพวกมาเลย
ได้บ่
โอ้ยได้ ได้กำเดียวเก่งสามคนวะสามกินเลยได้คนเลยกินน้ำกันนะ
เห็น
บนนะ
โอ้กินอยู่หน้าเลยเนาะเจ้ากัน
ไอ้
ได้อันเดียวในสอนอยู่ในบ้านนี่นะ ได้บ่ได้
กูว่าไม่ได้ให้บักมึงออกมึงแม่
ไปวอน
บอกมึงนะ
โอ้ยน่ากินอยู่นะกะ แต่น้ำไม้เขาลืมบ่ได้ไม้เจ้า
ยังเลย
ไม้เจ้า
บรรยากาศแรงๆเนาะ
ไม่โกะไม่เกะเนาะ
น้ำไม้หายนะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศในบ้านโคตรใหญ่ครับกะ
โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเลย
มืดฟ้ามืดฝนมื้อนี่
ฝนตกคือสิดีเนาะ
ฝนตกโอ้ใครอยู่ฝนตกทำกล้าจังหน่อยมื้อนี่
ทางหน้าทางหน้าบ่ได้ตกเด้
ฮะ
บ่มีทางหน้านะ
เอาเลย
นี่หากระตกแต่แถวนี้ทางหน้าบ่ได้มีเด้
จะว่าอยู่หน้ากับฝนตกธรรมชาติ
บ่มีฝนบ่มีกล้าก็บ่ได้นั่น
ว่าซ้ำนี่พอค่อยกล้าก็ใครจังหน่อยได้ว่ะ
เห็นดูหนทางมันคือว่าแห้งอยู่แต่ว่าทางหน้าบ่มีจักเม็ดเลยได้ยินแต่เสียงโอ้โอกหลังบ่ฮอดเทื่อ
จังหน่อยก็ สักคำสิบ่ได้รำอีกกับฝนตกห้วยกล้าห้วยหยังกับใครอยู่
ก็คืออันตะกี้บ่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่คือบ่แม่นเว้ากินนะปีสองพันจังได๋สองพันสิบสี่บ่สองพันสิบห้าสิบหกบ่สองพันนั่นบ่ได้ดีเด้อตอนกล้าตายนี่
คนดี ตอนนั้นยกเวลาว่า
เออ กล้าตายลายฮะ
ปีปีซื้อนี่วะ
โอ้ยกลัวแล้วแต่รุ่นแต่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 เฮียนพู
สองพันสิบห้า ว่านี่แหละ
สองพันสิบสี่สองพันสิบห้านั่นแหละ พี่น้องบรรยากาศแรงๆก็สิประมาณนี้เนาะนี่
ทีนี้ เล็กน้อย
เอาออกแน่ไหมนะเอาออกแน่ไหมก็ได้
ประตูตันงัวเนี่ยให้แต่งัวเขาทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็น้องสาวน้องสาวว่าแม่นพี่น้องเลย ยิ้มมาด้วยต้นปินมาด้วยนี่สบายดีกล้องด้วยนี่ เร็ว
เบิ่งหาแต่ละคน
อายโอ้ยมันอายกล้อง นั่นก็น้องน้องสาวน้องน้องน้องสาวล่ะ ว่าแม่นอันนี้ก็คนที่สองของพี่น้องเลย แต่ละคนก็สีสันแตกต่างกันเนาะ เนาะหน้าตาอ้ายกับหน้าตาดีเนาะหน้าทางดังคม โอ้ปันนาลาปันปันนาเดชนี่แหละอ้ายกะ
เอาน้ำทาวอนเด้
ย่างกายข้างใดก็มาเฮาแซวๆพี่น้องเลย ย้อนว่าหน้าตาล่อเกินไปนี่แหละ
มีเงินนี่มีเงินเงินกัน
เนี่ยนี่
สมโน
สมโนครัว
เดี๋ยวว่า
แม่เขาบอกว่า
จกเงินครัวว่าเป็นมัดนะ โอ้
บอกมึงเบิ่งแล้ว
เจ๊ได้เนี่ยวะ
ให้ถูกจริงถูกจริง
มึงเนี่ยคือบ่แม่นลูกกับพ่อซะ
อ้าวคือกันอะไรบ่
ว่าคือคนแบบคนเวียดคนจีนลูกเออมันลูกลูกฟันมันเยอะ
พี่น้องเลย
แม่เพิ่นก็เจ้าพี่สองคนนี้
พอสีเพิ่น โอ้ ปัดจิมมี่พี่น้องเลยเพิ่น บ่แม่นสู่ความรอเพิ่นบ่ได้ดอกนี่
อันนี้ก็ยอมรับไอ้เจ้าสู่เอาไว้แล้ว
<laughs> สู่เพิ่นบ่ได้เด้พี่น้องเลยหน้าหน้าตาดีเนาะ เพิ่นน่ะหน้าตาดี แต่ว่าบ่แม่นนี่เป็นคนมารพี่น้องเลย
เพิ่นเขาล้มเก่งไงนะ
สู่ความมารของบ่แม่นบ่ได้ดอก ใส่เบ็ดกับมารไปกั้นก็เก่งบ่แม่น
ฮะ
มักโลกเพลงมันโทรศัพท์กูเลย
เจมี่เห็นบ่
เออ
ประตูว่าคือเจมี่พี่น้อง
โอ้คือว่าพี่น้องคือจิมมี่สิทธิพลว่าสี
ประตูคือเจมี่เห็นนะ
ที่ห้องกับฟ้องไปสบายอยู่
ถ้าว่าสีคือจิมมี่นี่บ่แม่นนี่คือสิเป็นณเดชน์ได้แหละ โอ้เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือหล่ออยู่ได้เลย ครับพี่น้อง
อันนั้นผมพาเบิ่งเลยคือเราเป็น
ป้าตุอยู่เพื่อนยังแข็งสอยค่ำมันเนี่ย
เอ้า
เบิ่งอันเบิ่งไปโต๊ะ
เขาบอกว่ามากันนะ
ของปลอมบ่หรือของแท้วะนี่ของแท้วะนี่ เบิ่งใช่เบิ่งพี่น้องเลยนี่ฟ้าเด้อ ขอพี่น้องผู้ ใส่คำหนึ่งไหนเป็นตู้เป็นตู้ใหญ่นี่ ซื้อเท่าไหร่ดิตู้ ซื้อเท่าไหร่ดิ ซื้อว่าเท่าไหร่
สิบหมื่นสองพุ่น
หมื่นสองโอ้โห
โอ้หมื่นสองพี่น้อง
หมื่นสองพี่น้องเลย ปอเนาะ
คือแต่เฮิงเลยว่า
บ่ธรรมดาพี่น้องเลย
ไม่ตู้นอนอยู่เฮือนเนี่ย
หมื่นสองคนละ
ได้ แขนค้ำหมื่นสองหมื่นสอง
เออ
บัตรผู้ว่าวเซียน
เทตุ
เฮ็ดยูทูบไง
เฮ้ย
แขนไผ่ลำฮะไผ่เพื่อแขน
บ่นี่ นี่ เออหายผู้แกนพี่น้องเลยโอ้โหขางนี่อยู่เท่าไหร่นี่ตู้ชื่อเท่าไหร่นี่
เออของเก้
ของเก้นี่อันนี้เราของเก้
ของเก้
เท่าไหร่ของเก้นี่
บอก
สิบพัน
สิบพันกีบ พี่น้องเลย
หมื่นกีบ
โอ้ยนี่ไงนี่นี่ไงสอยห้ามกับมีแล้วนี่
ใส่คำก็มีพี่น้องเลยผู้
โอ้ยเข้ามาสอยน้ำเลย
อ้าว ใส่คำนี่ตอนนี้นี่ตู้
เยอะสองหมื่นปลายพูนแล้ว
สองคนปลายเด้หลานอันไพ่ชื่อไห้
บาทนะมาตุ
ละลูกชาย
ลูกชายเนาะ
ใช่
กับหลานชายโฮมกัน
เออ โฮมกันพี่น้องเออ ไอ้ตู้ใหญ่
ไหน
จ้างกัน
อันนี้มีลูกหลานเลยพี่น้องเลย อันนี้กับหลานชาย หน้าทางดังคม เออ คนเบียดวะนี่คนเบียดวะนี่ตาตีแห่นี่
คนเป็นคนแก่ค่ะเป็นสีผ้า
ก็ภาษาเบียดในพังด้วย
ใช้ ตัวไรตัวจริงตัวปลอมนะมา
แต่ ไอ้เต้นแบบนี้ เอาเอาเส้นไทยแบบนี้นี่มึงเอาไปนี่เอาไปนี่ไปอันนั้นไปไหว้เด้อ
บรรยากาศแดงๆก็สิประมาณนี้เนาะ
มึงนี่ไปตัดรูปเอา
มาจะให้แต่หน้าลมแซวกันพี่น้องเอ้ย
ตัดเอารูปไปใส่ถุงไว้ ค่ะเด้อ
หลังจาก
ไปเออไปตัด
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาค่ำมากะมากะ
ตัด
มาล้มกันตามนั่นนี่พี่น้องเลย
เอา
แบบอยู่แบบบ้านๆเฮา
เอา
อันนั้นข้างในก็สิปรึกษากำลังสิไปหาเงินพี่น้อง
อืม ทางนั้นเพิ่นก็กำลังสิ
แล้วสิเดินทางไปไทยพี่น้องเอ้ย
กรุงเทพ เพิ่นสิไปกรุงเทพนะสองคนนี่เนาะคนไหนสิไปกรุงเทพสองคนนี่พี่น้องเลยเพิ่นสิไปกรุงเทพแม่นน้องบ่แม่นนี่กลับมานี่นี่เพิ่นสิลงไปกรุงเทพได้นี่ผู้บ่าว
ใช่
จะน้อยก็เป็นสาวกรุงเทพครับเป็นบ่าวกรุงเทพได้นี่ เอ้ย
มาได้ไปกรุงเทพไปเวียง
พี่น้องเลย
พวก ใจบ้าง
เห็นนี่ล่อนะหมอบอลเลย
เออ
ล่อเลยตัว
หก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 
โอ้ยอย่าอย่าชมอย่าชมอย่าชม
เดี๋ยวส่ง
ว่าถักตาตัวไปล่าตัวหัวทักตาตัวไปทางไหนเลย
เออ
เอาไปถ่ายพวกเขาว่ามื่นตาแน่ครับ
สองสาม
โมเห็นตาเลย
จ้า
เวลาตัวคืนจะจะคืออันดักดิ้งเนี่ยบอลเลย
โอ้ย
หน้าแดงคือดักดิ้งเนี่ยเลย
อะไรมันหนักนี่มันหนักโดนเนาะ
เอาว่าสีเมื่อไรพี่น้องเลย
ไอ้ตัวไหน
ตาใจ
ชัวไปเด้อปุ่นมันพูดเอาไป
โอเคแล้วพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะมุ้ยยังหลายเนาะกะมาให้เบิ่งบรรยากาศรอบแรงๆที่มาแต่ให้แต่นายนะพี่น้องเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Man Nee โปเซเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนพ่อพี่น้องเลยสบายดี